สวัสดีค่ะ ฉันชื่อป้าพิมพ์ค่ะ ซึ่งอยู่บ้านกับหลานสาว แล้วก็หลานเขย พวกเราอยู่กันสามคนค่ะ ส่วนตัวของป้าพิมพ์นั้น ตอนนี้ยังไม่มีแฟนนะคะ เคยมีมาก่อนแล้ว แต่ก็ไม่เคยได้ถูกใจป้าพิมพ์เลยสักคนเดียว ป้าพิมพ์เลยขอตัดสินใจ อยู่คนเดียวไปก่อนดีกว่า ส่วนหลานสาวของป้าพิมพ์นั้น ชื่อส้มค่ะ อายุของหลานสาว ก็แค่ยี่สิบปีต้นๆเอง ส่วนหลานเขย ก็เพิ่งจะยี่สิบต้นๆ เช่นกันค่ะ ทั้งสองคนเพิ่งจะอยู่ด้วยกัน กำลังอยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัวกันพอดีค่ะ จนป้าพิมพ์นั้น สงสาร ก็เลยชวนมาอยู่ด้วยค่ะ เพราะป้าพิมพ์นั้นอยู่บ้านคนเดียวค่อนข้างที่จะเหงามากค่ะ อยากมีเพื่อนคุย เมื่อเวลาป้าพิมพ์ได้มาอยู่บ้าน ป้าพิมพ์นั้นก็พอมีสองคนนี่แหละค่ะ คอยคุยโน่นนี่นั่น คอยอยู่เป็นเพื่อนป้า ป้าเลยรู้สึกว่า ทุกอย่างในชีวิตของป้าพิมพ์ตอนนี้ รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ บางครั้งป้าพิมพ์ก็อยากจะมีคู่ชีวิตเหมือนคู่นี้อยู่เหมือนกัน พอดูจากคู่พวกนี้ทั้งสองคนนั้น เขาสวีทกันมากค่ะ ดูรักกันดีมากนะคะ ยิ่งช่วงเวลาพักผ่อนช่วงกลางคืน ป้าพิมพ์ก็ยิ่งรู้สึกฟินๆไปตามพวกเขาเลยค่ะ ได้ยินเสียงอี้อ๋อหยอกล้อกันเล่นอย่างมีความสุข ป้าพิมพ์เห็นแล้วก็รู้สึกอิดอิดพวกหลานๆนิดนึงค่ะ อ๋อ ไม่นิดเลย ความรู้สึกป้าพิมพ์ตอนนั้น เมื่อเห็นอีอ๋อกันเข้าทุกที ป้าพิมพ์คิดว่าความสุขที่ป้าพิมพ์มีกับตัวเองอยู่คนเดียว ก็ยิ่งนับวันก็ยิ่งมากทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากที่ป้าพิมพ์เคยมีความรู้สึกธรรมดาธรรมดา เมื่อเคยอยู่คนเดียวจนชิน ป้าพิมพ์ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เมื่อเห็นหลานสาวทั้งสองคนนี้มีกิริยาท่าทาง มีความสุขกันดี ป้าพิมพ์ รู้สึกว่ามีความรู้สึกดีๆตามไปกับพวกเขาด้วย แบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ พวกเขาเรียกป้าว่าป้าพิมพ์กันทั้งสองคนค่ะ เพราะป้าพิมพ์นั้นเป็นป้าแท้ๆของหนูส้มนั่นเองค่ะ ซึ่งหลานเขยเองก็น่ารักซะด้วย เมื่อเห็นป้าพิมพ์นั้นทำอะไรช่วยเหลือตัวเองตามลำพัง หลานเขยของป้าพิมพ์ก็มักจะเข้ามาช่วยทุกครั้งไป ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ บางทีป้าพิมพ์ก็รู้สึกเกรงใจหลานสาวสวยๆของป้าพิมพ์ ที่กำลังเติบโต เติมเต็ม เต็มอิ่มไปด้วยความรักที่สามีมอบให้นั่นเอง ป้าพิมพ์ รู้สึกว่า ป้าพิมพ์นั้นจะทำผิดกับหลานสาวแบบไม่รู้ตัวเหมือนกัน เมื่อเห็นหลานสาวของตัวเอง มองดูตัวเองแปลกๆ ป้าพิมพ์เองก็แปลกใจกับตัวเองเหมือนกันว่าทำไมตัวเองเพิ่งจะมีความรู้สึกในเรื่องแบบนี้ได้นะ สายตาของหลานสาวป้าพิมพ์ทำให้ป้าพิมพ์รู้จักตัวเองดีพอในตอนนี้ แต่ก่อนหน้านี้ป้าพิมพ์เองก็เป็นสาววัยรุ่นวัยอ้อๆเหมือนกันกับพวกหลานๆนี่แหละค่ะ อย่างนี้นี่เอง ป้าพิมพ์เองจึงรู้สึกเย็นชา เมื่อป้าพิมพ์ผ่านผู้ชายมามากมาย เออ อย่างว่าแหละ รุ่นยี่สิบต้นๆนี้ป้าพิมพ์ ก็ค่อนข้างที่จะอยากรู้อยากลอง กับผู้ชายที่ป้าพิมพ์นั้นไม่เคยเจอมาก่อน พอเจอเข้าแล้ว อย่างมากมาย หลายตา ป้าพิมพ์ รู้ว่าอะไร ดีไม่ดี ความสุขที่ป้าพิมพ์เคยได้ มันออกจะล้นๆเลยในช่วงอายุวัยตอนนั้น จนป้าพิมพ์นั้นรู้สึกเอิบอิ่ม แต่ป้าพิมพ์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ปัจจุบันนี้ทำไมป้าพิมพ์มีนิสัยแบบนี้ก็ไม่รู้ ยิ่งเจอผู้ชายนิสัยไม่ดี ผู้ชายไม่เอาไหน ป้าพิมพ์ก็ยิ่งอยากจะเก็บมาดัดนิสัย ให้รู้ว่า เมื่ออยู่กับป้าพิมพ์แล้ว มันเป็นอย่างไรบ้าง พวกผู้ชายมากหน้าหลายตา ทุกคนล้วนแล้วแต่ยินยอมป้าพิมพ์ทั้งนั้นเลยค่ะ ป้าพิมพ์ก็ยิ่ง ชอบใจ ว่าตัวเองนั้น ยังมีคุณค่า มีประโยชน์ต่อสายตาพวกหนุ่มๆอยู่ เมื่อป้าพิมพ์ได้มอบความสุขและสิ่งดีๆให้กับพวกเขาได้เรียนรู้ ป้าพิมพ์ก็หันหลัง ให้กับทุกคน ทุกครั้งที่ป้าพิมพ์อยากได้ ป้าพิมพ์ก็อดใจไว้ค่ะ เพราะกลัวว่า หลุด ลึกซึ้งไปมากกว่านี้ ป้าพิมพ์กลัวว่าจะถอนตัวออกไม่ทัน ป้าพิมพ์ได้ตัดสินใจจะไม่มีแฟนหรือสามีนั่นเองล่ะค่ะ อย่างที่บอกล่ะค่ะ ซึ่งมันแตกต่างจากปัจจุบันนี้มาก และป้าพิมพ์มาคิดได้อีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่ป้าพิมพ์จะได้ใช้ช่วงบั้นปลาย ชีวิตของตัวเอง ป้าพิมพ์ก็ขออีกสักตั้งหนึ่ง มันคงยังไม่สายใช่ไหมล่ะคะ ป้าพิมพ์ คิดว่า จะเปิดใจแล้วมองดูใครสักคนหนึ่ง ในช่วงที่ตัวเองอยู่ในวัยอายุ สี่สิบห้า ปี ยังไม่สายใช่ไหมล่ะคะ และถ้าป้าพิมพ์ไม่เลือกที่จะสนใจผู้ชายในช่วงนี้ ก็คงจะได้ขึ้นคานตลอดชีวิตแน่เลย เพราะป้าพิมพ์นั้นกลัวว่าจะแก่มากกว่านี้ซะก่อนค่ะ กลัวว่าจะกินอะไรแล้วจะไม่อร่อย เอิม ป้าพิมพ์ก็อยากจะกินของอร่อย เหมือนกับหลานๆ ที่พวกเขากำลังกินข้าวอร่อยๆกันตอนนี้ ล่ะค่ะ เห็นแล้วก็รู้สึกหิวเลย เพราะดูจากหลานสาวแล้วก็หลานเขย ช่วงนี้ขยันขันแข็ง ทำกับข้าว อาหารอร่อยอร่อยมากค่ะ ดูเหมือนจะถูกปากทุกมื้อด้วย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ค่ะ ป้าพิมพ์เลยอยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้างค่ะ เออ จะว่าไปแล้ว ป้าพิมพ์ก็ยังไม่มีคู่เลยนะคะ คงจะมีคนสงสัยอยู่หลายๆคนว่า ป้าพิมพ์ทำไมถึงได้อยู่กับหลานสาว และก็หลานเขย มาได้อยู่ทุกวันนี้ เกิดอะไรขึ้น ป้าพิมพ์ก็จะเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ตั้งแต่ป้าพิมพ์ได้แยกครอบครัว มาปลูกสร้างบ้านเป็นของตัวเอง ตามลำพังมาเรื่อยๆ หลังจากที่ป้าพิมพ์นั้นกลับมาจากทำงาน อยู่ข้างในกรุงเทพ ตั้งแต่เป็นสาวเป็นแซ่ใหม่ๆค่ะ จนกระทั่งส้มหลานสาวแท้ๆของป้าพิมพ์นี่แหละค่ะ ได้มาขออยู่พักอาศัยด้วย เพราะที่บ้านเกิดเมืองนอนของส้มนั้น ก็เกิดเหตุอยู่บ่อยๆ เช่นเหตุอุทกภัยน้ำท่วม ฉับพลัน เกิดขึ้นในทุกฤดูกาลหน้าฝนค่ะ จะเกิดเหตุแบบนี้ทุกปี แต่ปีนี้รู้สึกว่าน้ำท่วมจะมากกว่าทุกปี จึงไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้อีกต่อไป หลานสาวส้ม เมื่อได้ยินข่าวว่าป้าอยู่คนเดียว ก็เลยรีบอพยพหนีภัยมาขออาศัยอยู่กับป้าพิมพ์นี่ล่ะค่ะ อยู่ด้วยกันมาพักใหญ่ๆแล้วค่ะ พร้อมกับสามีของตัวเองนั่นเอง ป้าพิมพ์เห็นว่าหลานสาวไม่มีที่อยู่อาศัย จึงเกิดความสงสารหลานสาวขึ้นมา แล้วอยู่ในวัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ยังดีที่ยังไม่มีลูกอยู่ด้วยกันกับสามี ก็เป็นเรื่องดีหน่อยค่ะ ยังไม่เท่าไหร่เลย จะรีบมีลูกกันไปไหนล่ะ ป้าพิมพ์เองก็คิดอยู่ในใจเหมือนกัน ป้าพิมพ์นั้นก็เลยให้ที่อยู่พักอาศัย เป็นที่พักพิงไปก่อน อยู่ด้วยกันหลายๆคน เออ ก็ดีนะคะ ไม่เหงาและสนุกดีอีกด้วย ด้วยการให้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันกับป้าพิมพ์นี่แหละค่ะ จึงเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้ป้าพิมพ์นั้น มีชีวิตชีวา แล้วรู้สึกว่า ไม่เหงาอย่างที่บอกล่ะค่ะ อยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆ ต่างคนต่างก็ใช้ชีวิตมีความสุขดี อยู่ด้วยกันช่วยกันทำมาหากินต่างๆ ทำงานด้วยกันทุกคนค่ะ ชีวิตนี้ทุกคนติดดินมาตลอดค่ะ ชีวิตช่วยกันทำงาน เจอแต่สิ่งเลวร้าย เจอแต่สิ่งเรื่องแย่ๆ ให้กับตัวเองอยู่เสมอ ส้มเองก็รู้จักความ รู้จักว่าอยู่บ้านป้าพิมพ์แล้ว ต้องทำอะไรบ้าง และเห็นว่าป้าพิมพ์นั้น มีความเจริญก้าวหน้ามากกว่า คนเพื่อนบ้านอื่นๆ อย่างเช่น ป้าพิมพ์นั้นมีงานทำอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว งานทำส่วนตัว แล้วอิสระอีกซะด้วยค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปทำงานที่ข้างนอกบ้านให้เหนื่อย ในบ้านไม่เคยลำบากลำบนเรื่องงานเลยค่ะ เพราะป้าพิมพ์นั้นเป็นคนชอบทำงาน ไม่ชอบอยู่บ้านเฉยๆ และป้าพิมพ์ก็เลือกที่จะทำงาน อิสระค่ะ อยู่บ้านหางานทำอยู่กับตัวเอง พอมีเงินใช้จ่ายไปวันๆค่ะ สามารถเลี้ยงทุกคนได้อยู่แล้ว ถ้าหลานสาวของป้าพิมพ์นั้นมีความตั้งใจพอค่ะ นั่นก็คือ งานเย็บผ้าของป้าพิมพ์นั่นเองค่ะ ป้าพิมพ์รับเหมาเย็บผ้า รับผ้ามาจากข้างนอกค่ะ ซึ่งเป็นงานของเฒ่าแก่คนหนึ่ง อยู่ในย่านอำเภอแถวๆนี้ล่ะค่ะ เป็นงานรับทำตามออเดอร์ที่สั่งค่ะ พอทำงานเสร็จก็นำไปส่งให้กับเฒ่าแก่ในอำเภอแห่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นงานที่ค่อนข้างจะสบายๆมากเลย ทำกันเป็นครอบครัวแบบอิสระมากๆเลยค่ะ ส้มหลานสาวของป้าพิมพ์ก็เลยเกิดความสนใจในงานนี้ และอยากจะทำด้วย อยู่บ้านป้าพิมพ์ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าสถานการณ์น้ำที่บ้านของตัวเองจะดีขึ้น หรือไม่ส้มก็จะขออยู่ในบ้านของป้าพิมพ์ต่อเลย เอิมแต่ป้าก็ขอตัดสินใจให้ดีกว่านะ ป้าน่ะ จะให้ส้มกับหลานเขย อยู่บ้านของป้าไปตลอดเลย เพราะป้านี่ก็มีงานทำอยู่เป็นประจำ มันก็เป็นเรื่องดีให้กับทุกคนเลย ป้าพิมพ์ คิดว่าทุกคนต้องการเอาตัวรอด และควรช่วยเหลือกันในยามยาก เรื่องแบบนี้ป้าพิมพ์เลยอยากจะช่วยหลานสาวให้ไปตลอดรอดฝั่งค่ะ จนพวกเขานั้นสามารถตั้งตัวได้ค่ะ เรื่องงานก็เหมือนกันค่ะ ถ้าทำงานช่วยกันหลายๆคนทำให้งานสำเร็จและเสร็จเร็วออกมาดี ก็จะได้เงินมาใช้เร็วๆขึ้น นั่นไงล่ะคะ นั่นก็คือเหตุผลของป้าพิมพ์ที่ยอมให้หลานสาวแล้วก็หลานเขยมาอยู่ที่บ้านด้วยค่ะ เพื่อตัวเองจะได้เบาแรงมากขึ้น และหลานสาวก็จะได้มีอยู่มีกิน และมีที่พักอาศัยอย่างสบายใจสักที่หนึ่งค่ะ แต่การอยู่ร่วมกันแบบนี้มากๆ ป้าพิมพ์ก็รู้สึกเอ็นดูหลานเขยเข้าทุกวันทุกวันเลยค่ะ ไม่รู้ว่าวันไหน ป้าพิมพ์จะไม่สามารถเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ได้นาน กว่าว่าป้าพิมพ์นั้นจะแสดงอาการออกซะก่อนนะสิคะ เพราะเห็นว่าความขยันของหลานเขย แล้วก็ดูท่าทางหน้าตา ดูดีอีกซะด้วยค่ะ ความขยันขันแข็งนี่แหละค่ะ ในการทำงานที่ทำให้ใจป้าพิมพ์นั้นสั่นคลอน ในทุกๆวันเลยค่ะ นับวันก็ยิ่งทำงานคล่องไม้คล่องมือ จะหยิบจับทำอะไรก็รู้สึกว่าจะดีไปหมดค่ะ และรวดเร็วทันใจ ป้าพิมพ์ไปหมดเลยในตอนนี้ค่ะ ไม่เหมือนส้มหลานสาวคนดีของป้าพิมพ์ที่ทำงานใจเย็นมากๆ แตกต่างกับผัวมากเลยค่ะ เออ จะว่าไปแล้ว ส้มผลงานไม่สู้ผัวเลยค่ะ นี่ก็เป็นหน้าประหลาดเหมือนกัน ขนาดผู้หญิงสายหวานอย่างส้มนั้นทำงานฝีมือ เอ้ย จะว่าไปแล้วเทียบผัวก็ไม่ได้ค่ะ ผัวมีฝีมือดีกว่า ก็ยังไงก็ช่างเถอะค่ะ ก็แบ่งแบ่งหน้าที่กันไป ป้าก็เลยให้ส้มนั้นไปทำอย่างอื่นแทน มากกว่าเย็บผ้าช่วยป้าที่บ้านค่ะ อยู่มาวันหนึ่ง ป้าพิมพ์ เออ คิดว่าอยากจะสอนส้มในเรื่องงานอื่นๆบ้างค่ะ ป้าพิมพ์เลยใช้หลานสาวตัวเองนี่แหละค่ะ ไปทำงานแทนตัวเองค่ะ ส้ม วันนี้เก็บงานผ้าเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวป้าจะวานให้ส้มน่ะ เอางานผ้าพวกเนี้ย ไปส่งให้กับเฒ่าแก่ในอำเภอด้วยนะ เอานี่ เอกสารก็ถือไปด้วยนะ เดี๋ยวเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมา เดี๋ยวไม่มีหลักฐานให้เฒ่าแก่ดู ก็ได้จ้ะป้า เดี๋ยวส้มจะทำตามที่ป้าบอกนะจ๊ะ ดีมาก อย่างนี้แหละช่วยกันคนละไม้ละมือ เออ และอีกอย่าง ป้าก็จะอยากให้ส้มเป็นงานมากกว่านี้ด้วยนะ จะได้ไม่ต้องมาหมกมุ่นกับเรื่องเย็บผ้ากับป้าที่บ้าน พอดูจากส้มทำงานกับป้าแล้ว ฝีมือไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่เลย เออ ป้าก็เลยเปลี่ยนใจ อยากให้ส้มวิ่งงานให้ป้ามากกว่า เรื่องเดินเอกสารส้มคงจะถนัดนะ จ้ะป้า ยังไงก็ได้จ้ะป้า ว่าแต่ส้มได้ทำงานช่วยป้าอยู่ที่บ้านนะจ้ะ ป้าพิมพ์ยิ้มกว้างแอบดีใจที่หลานสาวส้มไม่เคยขัดใจเลยสักนิด สั่งอะไรก็ไม่เคยขัดได้ตลอดเลย เดี๋ยวพี่ขอไปเป็นเพื่อนนะส้ม ผ้าเยอะแบบนี้ส้มคงเอาไปคนเดียวไม่ไหวแน่นอนเลย เมื่อป้าเห็นพจน์หลานเขยแสดงความเป็นห่วงเป็นใยเมียของตัวเอง ป้าพิมพ์เองก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะคะ แต่ก็จำเป็น ต้องได้ฝึกฝนแล้วก็ต้องทำใจ พจน์เองก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เมียต้องทำงานแบบนี้ เพราะพจน์เองก็น่าจะเข้าใจป้านั่นแหละ เพราะต้องการให้หลานสาวนั้นเก่งพอตัว พจน์ไม่ต้องเป็นห่วงส้มมันหรอกนะ แค่ช่วยขนของขึ้นรถอยู่ที่บ้านเราก็เท่านั้นแหละ พอไปถึงบ้านเฒ่าแก่ก็มีลูกน้องของเฒ่าแก่มาช่วยขนของช่วยอีกทีนึง ส้มกับพจน์ยังไม่เคยรู้อะไร เพราะเพิ่งจะมาช่วยงานป้า และเพิ่งจะช่วยขนของไปส่งบ้านเฒ่าแก่เป็นครั้งแรก มันก็ตื่นเต้นแบบนี้แหละ วางใจได้นะ รับรองส้มไปคนเดียวไม่เหนื่อยแน่นอน แต่แต่ผมก็เออ พจน์ป้าบอกแล้วไงว่าให้เชื่อใจป้าสิ ทำงานอยู่บ้านกับเฒ่าแก่มานานหลายปีแล้ว ป้ารู้กฎระเบียบของที่นั่นดี ไม่เป็นไรหรอกนะ เออ ดีกับส้มมันซะอีก ที่ส้มอ่ะมันจะได้รู้จักงาน ว่างานในแต่ละขั้นตอน ต้องทำยังไงบ้าง เรื่องเอกสารนี่ยิ่งสำคัญเลย ป้าเลยจะให้ส้มนั้นเป็นคนรับผิดชอบแทนป้า แค่ป้าเย็บงานอยู่ที่บ้าน ป้าก็เหนื่อยมากแล้ว ส่วนพจน์เองก็รอช่วยป้า ก็ทำงานอยู่ที่บ้านกับป้า ดีๆแบบนี้แหละดีแล้ว ป้าชอบ พจน์ทำงานเร็วและทำงานออกมาดี ทุกตัวเสื้อผ้า ของพจน์ที่เย็บออกมา ป้าตรวจดูหมดแล้วนะ ผ่านหมดทุกตัวเลย ครับป้า ผมขอบคุณป้ามากนะครับ ถ้างั้นผมจะอยู่บ้านเย็บผ้าช่วยป้าต่อก็แล้วกันนะครับ ดีมากเลยจ้า พจน์ เออ เอาละตั้งใจทำงานนะ ป้าพิมพ์ยิ้มหวานให้กับพจน์หลานเขยที่บอกสอนง่ายค่ะ อะไรก็ได้ไปหมด ส่วนพจน์เองก็อมยิ้มให้กับป้าพิมพ์เล็กน้อยเช่นกัน ทำให้ป้าพิมพ์นั้นรู้สึกดีไปเลย ว่าพจน์หลานเขยนั้นไม่ได้เครียดง้องอนอะไรป้า ก่อนจะเดินไปขนของช่วยเมียตัวเองขึ้นรถค่ะ ความเชื่อใจทำให้ส้มรู้สึกสบายใจขึ้นทันที ป้าดูจากรอยยิ้มของส้มหลานสาวแล้ว ป้าก็รู้สึกดีขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ว่าหลานสาวของตัวเองนั้นก็ไม่ได้โกรธป้าเลยสักนิดเดียว ส้มยิ้มให้กับป้าพิมพ์ด้วยความเต็มใจก่อนจะขับรถออกไปส่งงานข้างนอกบ้านค่ะ พจน์หลานเขยก็รู้จักเอาอกเอาใจและรู้จักเอางาน ไม่รีรออะไรรีบก้าวเดินเข้าบ้านทันทีค่ะ เอาใจป้าเก่งเสียเหลือเกินนะหลานเขยคนนี้เมื่อเห็นเมียขับรถออกไปจากบ้านแล้ว มองตามเมียจนลับตา เออ ป้าก็เข้าใจเลยว่าทั้งคู่นั้นรักกันมากมาย แต่ ก็จำเป็นต้องยอมห่างกันบ้างละ เพราะมันคืองานครอบครัวของเรา ความใส่ซื่อและความอดทนเอาใจใส่ของพจน์มีให้กับป้าพิมพ์มาตลอดเสมอมา เออ เมื่อมีโอกาสพจน์ก็อยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้กับตัวเองบ้าง เพื่อที่จะได้นำไปใช้ในอนาคตวันข้างหน้าในยามที่ไม่มีป้าพิมพ์อยู่ด้วยแล้วจะพากันช่วยเหลือตัวเองไม่เป็น ด้วยความที่ ป้าพิมพ์นั้นปรารถนาดี พจน์นั้นยังอ่อนประสบการณ์ในการทำงานอยู่เหมือนเคย เออ ไม่แตกต่างอะไรกับเมียตัวเองมากมายหรอกจึงต้องได้พึ่งป้าพิมพ์ให้มาสอนงานอยู่เป็นประจำนี่แหละค่ะ และในการสอนงานแต่ละครั้งป้าพิมพ์ก็เข้าสอนตามหลักสูตรของตัวเองอย่างใกล้ชิด ซะด้วยค่ะ และทำความเข้าใจการอย่างถูกวิธีนั่นไงล่ะคะ ความลึกซึ้งในแต่ละขั้นตอน มันก็ไม่ได้ยากเลยนะคะแต่ละขั้นตอนก็มีทั้งท่าง่ายและท่ายากแตกต่างกันออกไปซึ่งเป็นแนวทางที่ป้าพิมพ์นั้น ได้ มีเป้าหมายไว้แล้วค่ะได้ศึกษาในแต่ละขั้นตอนนี้มันละเอียดอ่อนมากนะคะขึ้นอยู่กับว่าพจน์จะเอาใจใส่มากน้อยแค่ไหนกัน ป้าพิมพ์เองก็อยากรู้ว่าพจน์หลานเขยนั้น จะทำได้ดีมากเท่าไหร่ค่ะ ป้าพิมพ์ก็จะขอลงมือเลยนะคะ แต่ก่อนที่ป้าพิมพ์จะขอลงมือ ป้าป้าครับผมว่าผมพอจะเข้าใจป้าแล้วล่ะครับ หรอ งั้นหรอกหรอ เออ งั้นพจน์ก็ลองเลยสิป้ากำลังจะลงมือพอดีเลย ป้าพิมพ์เมื่อเห็นโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ก็เลยเปิดห้องให้กับพจน์เลยทันทีเพื่อที่จะเข้าไปนั่งเย็บผ้าต่อในห้องอย่างถนัดถนัดเพราะมันมีเครื่องจักรอีกหลายเครื่องอยู่ในห้องอีกห้องนึง ป้าดูว่าห้องนั้น มันจะเงียบกว่าข้างนอกป้าเลย เห็นด้วยกับความคิดของพจน์ครั้งนี้ค่ะ เข้ามาสิ ป้ารอวันนี้มานานแล้วนะพจน์ ลงมือทำได้เลย ป้าพร้อมที่จะดูแล้วนะ พจน์ยิ้มให้กับป้าพิมพ์อย่างเต็มไปด้วย ใบหน้าตาที่ดูสดใสค่ะ ทุกอย่างลงตัวไปหมด ก้าวเดินทีละก้าวเข้าไปในห้องป้าพิมพ์อย่างเต็มใจ และเต็มไปด้วยความตื่นเต้น หัวใจของป้าพิมพ์นั้นรู้สึกพองโตไปแล้ว เมื่อเห็นพจน์หลานเขย เดินเข้าห้องอย่างสบายใจ ป้าบอกเลยว่า ป้ารู้สึกตื่นเต้นยังบอกไม่ถูก ถ้าจะว่าไปก็เหมือนกับคนถูกหวยนั่นล่ะค่ะ เออ ไม่รู้ว่าพจน์น่ะ จะเติมเต็มให้ป้าได้มากน้อยแค่ไหน ป้าก็อยากรู้แล้วล่ะสิ ผมรู้สึกดีมากเลยนะครับป้า พร้อมเรียนรู้งานกับป้าจริงๆแล้วครับ มันตื่นเต้นดีนะคะป้า เออ มันตื่นเต้นดีนะคะป้า มันไม่ได้ยากอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆ ป้าบอกพจน์ตั้งแต่ทีแรกๆแล้วไง ว่าแต่ละขั้นตอนนั้น มันง่ายนิดเดียว ถ้าเราตั้งใจที่จะทำมันจริงๆ ครับผม ต่อไปนี้ผมจะตั้งใจทำเพื่อป้าแล้วนะครับ ป้าหลับตาสิครับ ได้จ้า จากนั้นป้าพิมพ์ก็เริ่มต้นขึ้นค่ะ ยอมหลานเขยไปหมดค่ะ ขั้นตอนแรก หลานเขยของป้าพิมพ์นั้น ค่อยๆจับมือและจับใบหน้าของป้า หลานเขยได้หอมแก้มป้า แล้วก็ไล่ลงมาหาลำคอของป้าค่ะ แล้วเลื่อนลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ จนยันถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ พจน์ทำถึงป้ามากเลยค่ะ ป้าถึงกับชื่นชมพจน์มาก ว่าพจน์นั้นมีความสามารถพิเศษอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ถูกใจป้าพิมพ์ซะเหลือเกินค่ะ ป้าพิมพ์ชมหลานเขยแบบไม่หยุดปากเลยค่ะ ชมว่าหลานเขยนั้นสุดยอดจริงๆ แต่ดูเหมือนว่าหลานเขยก็ได้สัมผัสและก็ตอบสนองป้ามากเลยนะคะ ก็ชมป้าเหมือนกันว่าป้าพิมพ์นั้นสุดยอดมากเลยครับผม เออ ป้าพิมพ์รู้อย่างนี้ ป้าพิมพ์น่าจะเปิดใจ แล้วก็ตอบสนองหลานเขยแบบนี้มานานแล้ว เออ ป้าพิมพ์คิดว่าตอนนี้ยังไม่สายเกินไปใช่ไหมล่ะคะ อืม ป้าพิมพ์ก็ไม่คิดเลยว่าหลานเขยของป้าพิมพ์นั้น จะกล้าตอบสนองป้าได้อย่างดี เออ ความสุขมันอยู่ใกล้ๆตัวแท้ๆ ป้าพิมพ์เกือบพลาดแล้วไหมล่ะ เออ และต่อจากนั้นมา ป้าพิมพ์ก็ได้ตอบสนองกับหลานเขยมาเรื่อยๆอยู่ทุกวันทุกวัน จนเคยชินค่ะ พวกเราอยู่ด้วยกัน เปรียบเสมือนว่าเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งเลยค่ะ ทางทุกคนนั้นรักกันดีมาก ให้ความสุขซึ่งกันและกัน และช่วยกันทำงาน ทำมาหากินเลี้ยงตัว จนพวกเราทั้งสามคน อยู่ได้ อย่างมีความสุขค่ะ ป้าไม่ได้เอะใจอะไร หลานเขยก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะชีวิตของพวกเรานั้น ให้กันได้ทุกอย่างค่ะ ป้ามีความสุขมากเลยค่ะ ที่ได้หลานเขย เป็นที่รักแบบนี้ เออ สุดยอดเลยนะคะ ป้าขอแบบนี้ได้ทุกวันทุกคืน ยิ่งดีกับป้าเลย ไม่รู้ว่าส้ม หลานสาวจะดีใจกับป้าหรือเปล่า เมื่อรู้ว่า สามีของตัวเองทำงานถูกใจป้าทุกวันแบบนี้ สวัสดีค่ะ